สวัสดีครับวันนี้เราจะมาระบายสีกันนะครับ นี่อันนี้คือของโบ๊ทนู่นของข้าวหอมพิกาจู
นี่คือของโบ๊ท ของข้าวหอมระบายสีอะไรคะ
ระบายสีเหลืองแล้วก็ระบายสีตาค่ะ
เป็นรูปอะไรคะ
พิกาจูค่ะ
ปิกาจูจ้าถอดไหมมาถอดไหม ร้อนหรือเปล่าแก้มแดงหมดแล้ว
แล้วก็สีต่อไป ก็จะเป็นสี ม่วง ไม่ใช่ สีส้มค่ะ
สีส้มค่ะสีส้มต้องระบายตรงไหนคะ
ต้องระบายที่แก้มค่ะ
ระบายที่แก้ม แล้วที่ฐานรองมันระบายสีอะไรคะ
ที่ฐานรองระบายสีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลนี่คือกิจกรรมยามว่างของเด็กๆหลังจากเที่ยวเสร็จ อ๋อทาแก้มมัน แก้มจุดแดงๆสีส้มๆต่อเลยค่ะ
สีส้มๆออกสีดำๆนะคะเพราะว่าน้ำเป็นสีนี้แล้ว
ชอบเหรอชอบระบายสีเหรอ
ชอบระบายสีค่ะ
นี่แก้มไปโดนอะไรมา
ไม่รู้ค่ะ
ไหนของโก้ โก้จะเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวแต่ด้านใต้แล้วก็รอมันแห้งครับ
แล้วเราพอมันระบายสีเสร็จเราต้องเอาไปทำยังไงต่อคะ
เอาไปใส่เหรียญครับ
อะไรนะ
เอาไปหยอดเหรียญ
เอาไปหยอดเหรียญแต่ว่าเราต้องเคลือบสีให้มันเงาก่อนนะ
แล้วเขาเคลือบมัน
เอาเคลือบให้สิ
เคลือบยังไงอ่ะ
แต่ว่าเราต้องรอให้มันแห้งก่อนพอมันแห้งปุ๊บเราก็เอาไปให้เขาเคลือบสี มันจะเป็นสีมันวาวหน่อยนึง ของน้องใกล้ยังคะ
เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึงนะมันเลอะเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ได้แก้ก่อนเหรอ น้องอย่าไปจับมันลูก
มันแห้งหมดแล้ว
เพราะว่ามันยังไม่แห้งเลย
มันแห้งแล้วค่ะ
ถ้ามันแห้งดีแล้วค่อยจับ
โอเคเอาตรงไหนต่อน้องจะระบายสีตรงไหนต่อคะ
ข้างหลังต่อค่ะ หาพู่กันอันเล็กนะคะเพราะว่ามันจะระบาย
ต้องใช้ยังไงนะ
สะดวกกว่า
พู่กัน
พู่กันอันเล็กนะคะ
อ๋อโอเค
มันมีน้ำอะทุกคน
ของโค้ดอะเป็นรูปอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนก็อตซิลล่าแต่ก็ไม่ใช่
ทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อย
เหมือนกะจิเลย
คืออะไร
ก็จีเหรอ
มันเหมือนกะจิ
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันตอนหลังเนาะสวยแล้วเสร็จแล้วจะสวยหรือเปล่า
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ของโค้ดเหลือแต่ด้านล่างมัน
ฝากอะไรหน่อยไหม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ไลค์แชร์ ช่องพี่โบ๊ทของนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย